อบจ้ะ บาย ตัดได้ตัดได้
มีแค่หนึ่งกระสอบนะ
หนึ่งกระสอบเท่านั้นค่ะพี่หาหนึ่งกระสอบเท่านั้น หนึ่งกระสอบเท่านั้น ตัวนี้หน้าป้ายเขา45กิโลหรือว่า
100 PCS
100 PCS เหรอ
100 PCS
โอ้100ตัวเลยนะ
โอ้
อุ้ยเข้มจังเลย
ป้ายเดสก์ต็อปโอ้เพียบ นี่ บอกแล้วใหม่ๆนะ
ใหม่มากเลยอ่ะ
ใหม่ๆนะ
อันนี้มีกระสอบเดียวนะคะมีกระสอบเดียว มีกระสอบเดียว 25,500 รีวิวลด500เหลือ 25,000 บาทใครจะรับพิมพ์ทอทหาร21 ค่ะ
ใหม่หมดเลย ใหม่หมดเลย874ดูไซส์เล็กๆอ่ะ
ทอทหาร21ค่ะ ทอทหาร21
โอ้ deadstock ทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้
deadstock ทั้งนั้นเลย
25,500 รีวิวลด500ค่ะรายการนี้เหลือ 25,000 บาทรหัส CF ทอทหาร 21
คือ นำเสนอลูกค้าประจำอยู่ตลอดนะ
ใช่โอ้โห
แหวกให้ดูนะ แหวกให้ดูแต่ว่าแบบนะก็เลยว่าเออเปิดให้ดูซะเลย
รอบนี้คือมันมาลูกเดียวไง รอบนี้มันมาลูกเดียวไง
ป้าแข็งโป๊ก
25,500 รีวิวลด500เหลือ 25,000ถ้วนทอทหาร 21ใหม่โอ้ยป้ายห้อยอย่างนั้นเลยอ่ะ
ป้าแข็งโป๊ก หอยเพียบ874เนี่ยนะ
แน่ดูดิ874โอ้โหเฮ้ยตัวไหนที่มันไม่ใช่ป้ายห้อยมันก็เป็นงานใหม่หมดเลยนะ
ใหม่กริบเลย
นั่นน่ะ
874
งานใหม่หมดเลยอ่ะ
งานใหม่ๆ
โอ
งานใหม่
้
เคยแหวกกระสอบส่งให้ลูกค้าหลายคนแล้ว แต่เหมือนประมาณแบบ ยังไม่มั่นใจ
ได้ไม่มั่นใจ รีวิวลด500นะคะ อันนี้ไม่รวมส่งนะเพราะว่ารีวิวเราลดให้แล้วนะคะ
คือพอเราจับเนื้อผ้านี่เราก็รู้แล้ว
รีวิวเราลดแล้ว
ว่า
นะคะ
มันสากมือ สากมือหมายความว่า มันยังไม่ผ่านน้ำอ่ะยังไม่ลงน้ำอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะ
ดูลิ้นกระเป๋า
ทอทหาร21ค่ะพี่ หน้าป้าย100 PCS ค่ะ สวยมาก สวยมากเลย
แล้วไม่มีไซส์ใหญ่นะไซส์เล็กๆนะไซส์แบบ original มาอย่างนี้นะ
โอ้โหดู
874อ่ะเทียบ
ความเข้มของเขานะ พี่โก้ใส่ไว้ก่อน
ไม่ นั่นแหละ อ่ะ พี่แค่อยากจะมาชม
ใหม่ๆทั้งนั้นลูกค้า
นะ อยากจะมาชมงานคือ ดูดิใหญ่สุดตอนนี้เท่าไหร่36ที่เห็นเนี่ย874 work paint นะ work paint เห็นไหม นะครับ นะล้วงให้ดูก่อนดึงมาให้ดูก่อน นะ ยังมีอีกเยอะนะมีอีกเยอะ100ตัวลูกค้า สีนี้สวยนะสีนี้นะ
นี่เอว36
แนวแบบ ดูป้ายนะ874ลูกค้า work paint 36ยาว30โอ้โห ใช้ดีเลย
สวยมาก
สติกเกอร์ครบ นี่สติกเกอร์ด้านหน้านะลูกค้า
ครบ
และเป็นงานที่แบบ เขาขาย clearance
มาใส่
ความสะอาดนะ
นี่874
แขวนพาดไว้ก็ได้พาด
นี่ยังใหม่อยู่เลยนะลูกค้า
ไม่ผ้าคือเราจับแล้วมันยังสากๆอยู่แข็งๆผ้ามันแข็งอยู่อะนะครับ
ยังไม่ผ่านน้ำ 874สวยมาก
ดูลิ้น จับแล้วยังมันยังไม่ผ่านน้ำอะถ้ามันผ่านน้ำแล้วมันจะนุ่มๆแล้ว นะครับตัวนี้ยังไม่ผ่านน้ำ
ไซส์ดีมาก
ใช้เล็กๆเส้นได้
มีกระเป๋าข้างด้วย
มีกระเป๋าเล็กๆซ่อนอยู่นะลูกค้า
874งานใหม่
ใหม่ครับตัวนี้ใหม่
เอว 34
ผ้ายังใหม่ผ้าแข็งอยู่เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะมี oversize ปนนะรับรองไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูทีละตัวไปเรื่อยๆไปจะซีก็ปลิ้น
นี่ก็ 874
<laughs> พับไปนะเขาดู นะครับ
สวย
สวยครับสวย เดิมเดิม original
นี่ก็874
874ละ
ไซส์ดีมาก ไซส์สวยมาก
ปกติแล้วกางเกง Dickies ตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไร work pant หรือ work wear ใช่ไหม ถ้ากระสอบที่ว่ามันปนมาอยู่ในกระสอบทรงช่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันก็จะเปื้อนสีนะ ที่เราเห็นแต่เนี่ยมันสะอาด
สะอาดสะอาดมาก
สะอาดคือไม่มีสีแบบติดอะปกติแล้วถ้าต่างประเทศเขาจะใส่ ใส่ทาสีอ่ะพูดง่ายๆเป็นช่างอ่ะอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เขาต้องใส่แบบเนี้ย874เขาต้องใส่แบบเนี้ย
874โชว์นี่
874ต้องใส่แบบนี้เขาต้องใส่โชว์
โชว์ขอบ
โชว์ขอบใช่สาว
ใช่ สาวๆชอบใส่โชว์ขอบ 874
ๆลิซ่าใส่ว่าหรือว่าใคร
เจนนี่แบ็คพิงค์
โชว์ขอบ นะ874เยอะมาก ยังไม่ผ่านน้ำนะลูกค้า
งานยังใหม่อะ
งาน
<laughs> คือบางตัวมันไม่
กริบเลย
มีป้ายห้อยป้ายติดก็จริงนะพี่แต่ว่า ขอบเอวมันแข็งมากค่ะเนี่ย งานมันยังไม่ผ่านน้ำมันยังไม่ผ่านการใช้เลยอ่ะพี่สุภัทราสวัสดีค่ะนะ
สวยมาก
ดูป้ายสิพี่ มันยังใหม่อยู่เลยอ่ะ รายการนี้รีวิวเราลดให้นะคะลดให้แทนค่าส่ง รีวิวลด500หน้าป้าย100ตัวนะคะ100ตัว100 PCS ตามหน้าป้ายเนี่ย มันใหม่จริงๆอ่ะใหม่มากๆเลย โทนสีก็สวยด้วยนะ
ตัวนี้มีกระเป๋าข้างนะลูกค้า
โทน
นี่กระเป๋าเขา
ทรงคาโก้นะคะกระเป๋าเฉียงนี่กระเป๋าเฉียง
มีกระเป๋า
อุ้ยไม่ต้องซักแล้วพี่อันเนี้ยรีดเอาก็พอแล้วไม่ต้องซักแล้วดูดิ
874
ดูความผ้าดิ
ใหม่กริบ
ใหม่จริงๆ หน้าป้ายเขา100ตัวไง100 PCS ไง ตรวจสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้น ทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ
874ใหม่มาก
สวยใหม่เนี่ยบางตัวนะถึงแม้มันไม่มีป้ายห้อย deadstock นะแต่ว่า
ยังใหม่อยู่
โอ้มันใหม่อ่ะดูดิ คือแบบเนี้ยยังไม่ผ่านน้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้วัยรุ่นใส่แบบนี้นะ
ฮิตมาก
ฮิตมากนะนี่ใส่แบบนี้นะ นี่เขาพับเพื่อโชว์874ด้านในนะคะเนี่ยเขาพับเพื่อโชว์กันแบบนี้
874
ไซส์โคตรสวยอะ ไซส์สวยมาก
วัยรุ่น
ผู้ชายล้วนด้วยดูดิโอ้ไซส์ดีมากพี่ไซส์ดีมาก ไซส์ดีมาก เป็นกระสอบแบบหัวล้วนๆเลย หัวล้วนๆเลย หัวแบบ ฉ่ำๆไปเลยไงดูดิ นี่บางทรงนะพี่ ผู้หญิงใส่เป็นเอวสูงขากระบอก สวยๆไปเลยอ่ะแล้วไซส์คือมันไม่ต้องไปแก้ทรงไม่ต้องแก้ไซส์ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะเนี่ยไม่ต้องทำทรงแล้วอ่ะ
นี่ไม่874
874เนาะผ้ายังแข็งอยู่เลย ผ้าแข็งอยู่เลยอ่ะ
สวยมาก นี่มีกระเป๋าข้างนะ กระเป๋าข้าง
ท21นะคะท21
นี่ดำเข้ม นี่ก็มีกระเป๋าข้างนะ กระเป๋าเขานี่ 874
874ออกเยอะนะ874ออกเยอะ
สวยมาก
เนี่ยไซส์ประมาณฟิล์มเลยนะ ประมาณฟิล์มแบบ เนี่ยโอมอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใส่ได้
วัยรุ่นเลยนะ พี่คือผ้าเขาแข็งจริงๆค่ะ ผ้าเขาเหมือนยังไม่ผ่านน้ำอ่ะ นะดูดิ เหมือนยังไม่ผ่านน้ำตัวนี้ก็874ค่ะตัวนี้เป็นป้ายหนัง Original Fit นะคะ วัยรุ่นใส่โคตรเท่อะ Dickies อะ แล้วเดี๋ยวนี้งานในช็อปอ่ะมันจะเป็น
สวยมาก
made in แบบเวียดนามอะไรเงี้ยเยอะนะคะซึ่งผ้าเนี่ยจะไม่เหมือนกับทาง ยุโรปอ่ะจะไม่เหมือนกับเม็กซิโกเคนยานิคารากัวผ้าจะแตกต่างกันมากเลยค่ะพี่
งาน deadstock นะลูกค้าตัวนี้874 deadstock
874ป้ายห้อย deadstock ค่ะ
อย่างสวย
คือมัน ไม่ใช่กระสอบเบอร์หนึ่งอย่างเดียวเลยนะ มันเป็นกระสอบ มือหนึ่งปนด้วย มันเป็นกระสอบมือหนึ่งปนด้วยเนี่ยดูดิ งานมือหนึ่งอย่างเงี้ย ก็มันใหม่อ่ะ ก็มันใหม่อ่ะ เราก็เลย <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหน
อันนี้งาน US นะ สภาพผ้าใหม่มากงาน US
ในช็อปหาไม่ได้แล้วนะผ้าแบบเนี้ย ไม่เจอแล้ว
ดูป้ายเขาเล็กใจเล็ก
เนี่ยงานรุ่นเก่าเนี่ยป้ายเอาแค่เนี้ย
ๆงาน US
ใหญ่สุดที่เจอแค่36นะ
US
ตัวเดียวเอง
เนี่ย 36
ที่เหลือ 32 30
โอ้โหพี่ดูดิ US ยังใหม่อ่ะ ยังไม่ผ่านน้ำนะคะยังไม่ผ่านน้ำใหม่มาก ยังไม่ผ่านน้ำกระเป๋าแข็งโป๊ก ยังไม่ผ่านการใช้
ผ้าแข็ง
ขนไม่ขึ้นอะไรเลย
ยังไม่ผ่านการใช้เลยตัวนี้นะคะ
สวยมาก
นี่ก็ป้ายห้อยอีกแล้วอ่ะโอ้
ป้ายห้อยเยอะ
เยอะจังเลยอ่ะ เอว34พี่งานใหม่มือหนึ่ง ทุกอย่างคืออยู่ครบเลยนะ อยู่ครบเลย เนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างอยู่ครบเลยค่ะพี่งานใหม่มือหนึ่งค่ะ เอว34ต้นทุนเฉลี่ยในกระสอบตัวละ250 บาท ซื้อในช็อปไม่ได้นะ
ตัวนี้ยังสวย L34
โอ้โห ขาต่อ
สวยมาก
ป้ายครบเอว34ขาต่อพี่
กำลังมาเลยตอนนี้ฮิตมาก
ขาต่อ34ถ้าบอกว่าไม่ใช่งานใหม่ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วแหละ <laughs> ป้ายอยู่เต็มซะขนาดนี้ ดู ป้ายเต็มมากค่ะ กระสอบเดียวเท่านั้นนะกระสอบเดียวเท่านั้น ความสวยของน้อง น้องสวยมากๆเลยแล้วน้องเป็นขาต่อด้วยค่ะ น้องเป็นขาต่อด้วยค่ะ นี่ค่ะ
เดตต็อก
มาอีกแล้วค่ะ
เอว30ยาว30
30โอ้โห
ไซส์เต็มไซส์สวย
สวยมาก
ป้ายเต็ม แต่ตัวนี้เป็น cargo กระเป๋าข้าง ป้ายอยู่เต็มทุกอย่างครบนะคะ เอาไปขายเป็นแบบ ก็มันมือหนึ่งจริงๆอ่ะ
โอ้โหตัวนี้โคตรสวยเลยว่ะ
ก็มันมือหนึ่งจริงๆอ่ะพี่
<laughs> ขาต่อ
ขาต่ออีก
ยังสวย
โอ้ย
ขาต่ออีก
ขาต่อนะลูกค้าตัวนี้
หายากมากเลย
สวยนะสีแดงไม่ค่อยมีนะเว้ยหายาก
อย่างสวย
ในช็อปก็ไม่มีสีแดงอ่ะ ในช็อปส่วนใหญ่จะเจอแบบเนี่ยดำครีมอะไรพวกนี้
สวยมาก สวยมาก
ไม่ค่อยเจอ นี่ ขาต่อจ้ะ
เนี่ยพับมาเป็นปึกๆนะ
เออพับมาดีอ่ะพับมาดี โอ้ยสวยลูกค้า
นี่ก็พับมานี่ขาต่ออีกแล้ว
ขาต่ออีกแล้ว เฮ้ยตัวนี้งานไปขาเดิมว่ะพี่ขอดูหน่อยดิ
เขายังไม่นั่นไงยังไม่ปลายขาเขายังโค้งมาเลยอ่ะเขา
แคนาดาว่าแล้ว เนี่ย
ดูปลายขา
คือเป็นโซ่เดิมโค้งมาเดิมๆเลยเนี่ยเห็นไหม งานรุ่นเก่าไงพี่ งานรุ่นเก่า แคนาดาเม็กซิโก เออไม่ใช่ US เนาะ
แนว street แนว street ก็จะใส่แบบลอยๆ
ลอยๆเนี่ยมาเดิมเลยอ่ะ
ถุงเท้าแบบ
นี่874
ยาวๆ
หัวเข่าอ่ะ ตัดผม
สวยมากใช่พี่โคตรสวยเลย
skinhead
874
874ดูไซส์แต่ละตัว
เทา สวย
มันมีสอบเดียวนะอันเนี้ยมันมีสอบเดียว
เดี๋ยวครับรีวิวให้ดูซะเลย
เปิดให้ชมงานกันซะเลยนี่ สวยสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
มา
ป้ายห้อย deadstock ก็เยอะ
อันนี้กระดุมไหม มันจะเป็นกระดุมแบบนู่นนะ Dickies อ่ะ
ดิกกี้ ตอกดิกกี้
ดูดิ บางตัวถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีป้ายห้อย แต่งานเขาคือใหม่ ใหม่นะคะถึงแม้เขาจะไม่มีป้ายห้อยแต่งานก็คือใหม่นะคะใหม่ กระสอบนี้พี่ขายได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นกางเกงผู้ชายก็ตาม
874
men Dickies ก็ตามแต่พี่ขายผู้หญิงก็ได้เพราะไซส์มันสวย ไซส์มันไม่ต้องไปซื้อแบบ ไม่ต้องไปซื้อ oversize เอามาแก้ทรงแล้วอะไม่ต้องเลยอะเนี่ยเห็นไหม
เดิมๆนี่สวยที่สุด
ใช่ใช่เดิมๆคือสวยที่สุดแล้วอะ ไม่ต้องเอามาแบบแก้ทรงแก้ไซส์เลยอะ บางตัวก็เป็นป้ายแบบเคลียร์ของห้าง
874ไซส์ดีมาก
ดูดิแต่ละตัวเธอ
ที่สุภัตราบอกว่า
ใช่ ใครจะรับแจ้งได้เลยค่ะทอทหาร21ค่ะ
นี่ก็ 874
รีวิวสอบนี้ลด 500
ไซส์สวย สวยจริงๆ
หนึ่งกระสอบเท่านั้นพี่ของสวยๆมักจะมาน้อย หนึ่งกระสอบเท่านั้น ผ้ามันไม่ยับเพราะว่าเขาจะเรียงผ้ามาพี่เนี่ยเขาเรียงผ้ามาแบบนี้พี่
ขาต่อ
เป็นแถวเนี่ยอุ้ยขาต่อได้หลายตัว ขาต่อจ้ะ ผ้าโคตรใหม่อ่ะ ใหม่แบบใหม่จริงๆอ่ะ
โอ้ไซส์สวยมากเลย
ไซส์สวย
เรียงผ้ามาสวย
ฮอนดูรัส พี่ตีตัวที่เป็นขาต่อพี่ตีโชว์แบบนี้นะ พี่ตีโชว์แบบนี้นะ
874
ใช่ แล้วเอาลงมานะ ไม่เอาพับเข้าไป
สวยมากสีกลม
เนี่ยแต่ให้มันเห็นตรงนี้ได้ปะ
874
เอามุมไหนดีอ๋อมันเอาไว้บนสุดก็ได้อะพี่ตีจัดการเลย
สวยมากนะนี่ไซส์พอดีเลย
ผ้ามันไม่มีตำหนิเลยค่ะ ผ้ามันสวยมาก ผ้ามันสวยมาก ผ้าแน่นๆพี่ผ้าแน่นๆ สวยไม่รู้จะสวยยังไงแล้วเนี่ยสวยจนพี่อยากจะแขวนทุกตัวแล้ว
<laughs> ตัวเราไม่พอ
สวยจนพี่อยากจะจัดแขวนทุกตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ดูดิ874พี่งานโคตรใหม่เลยดูดิ ใหม่มากเลยดูดิ คือขอบเอวนี่แข็งแบบว่า มันยังไม่ผ่านน้ำอ่ะประมาณนั้นอะ
สวยมาก
ไซส์ดีมากเลยค่ะไซส์ดีมาก ดูไซส์แต่ละตัวนะ เราไม่ต้องไปแก้ทรงแก้ไซส์หรืออะไรเลยพี่ไม่ต้องเลยอ่ะ บางตัวกระดุมเขาก็ตอกเลยนะ Dickies นะคะ
874
874อีกแล้วนี่ก็874นี่ก็874โอ้โห มันเต็มจนเราก็ ไม่อยากจะ <laughs> แขวนแล้วตอนนี้เต็มราวหมดแล้วอ่ะ สวยอ่ะ ดูดิ ของสวยๆมักมาน้อยพี่ ของสวยๆมาน้อย
874
874 งานไม่มีตำหนิเลยนะ คือสภาพแบบ สภาพเกรดเอจริงเลยอ่ะ
สวยมาก
เนี่ยดูไซส์ไม่ต้องแก้ทรงไม่ต้องแก้ไซส์ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ ไซส์มัน ได้อ่ะได้ไซส์สวย
874
ไซส์ดีมากเลยอ่ะ ว่างค่ะ อยู่ข้างหลัง อยู่ในถุงม่วงมั้ง
นี่ก็874ก็จะเยอะมากเลย874
เนาะ วัยรุ่นกำลังฮิตพี่874อ่ะ Made in Honduras L32 สวยจัง แล้วโทนสีมันเป็นโทนสีแบบ basic นะ โทนสีที่ทั่วไปอ่ะ
ทั่วไป
สีที่เขาต้องการ เนี่ยดูดิอันนี้ก็874เนี่ย874โอ้ย874อีกละ874อีกละใส่พับขอบเอวโชว์สวยๆปะ874พี่ฟิล์มไปหลังอีกนิดนึงอ่ะพี่ใกล้เกิน คือพอเราใกล้หน้าจอแล้วมันดูขาวมันไม่ดูดำ
ฟิต
ทั้งที่กางเกงมันเป็นสีดำ เราอยากให้ลูกค้าเห็นสีกางเกงจริงว่ากางเกงมันเป็นสีดำนะ สีดำนะ
นี่สีจริงลูกค้า
ใช่มันเป็นสีดำนะมันไม่ได้มัวนะพี่
ดำเข้มมาก
เนี่ยพี่ดูความใหม่ของเขาดีป่ะ คือมันยังไม่ผ่านน้ำเลยอ่ะมันยังไม่ผ่านน้ำเลย มัน ยังไม่ผ่านการใช้อ่ะเอางี้ดีกว่า เอว30ยาว32อ่ะ ยังไม่ผ่านน้ำยังไม่ผ่านการใช้เนี่ยดูดิ สภาพงาน 100% อ่ะ งานใหม่อ่ะใหม่มากผ้าแข็งมากเลย
สีจริง
คือแบบแป้งเปียกยังติดผ้าประมาณนั้นอะ ใหม่จริงๆอ่ะ โทนสีเป็นสีเรียบๆที่เน้นแบบว่าใส่ได้ตลอดทุกยุคทุกสมัยเน้นแบบ สีขาวสีดำสีเอ้ยไม่ใช่สีขาวเอ้ยสีครีมไม่ใช่ขาว
สีดำ
สีครีมสีดำสีกรมสีเทาสีควันบุหรี่ประมาณนี้นะคะ basic ของเขานี่ก็ใหม่นะคะพี่ดูด้านในนะ แข็งนะ ยังไม่ผ่านน้ำจ้ะ
กี้พูดถึงสีขาวก็มาเลย
เหรออ้าว
ทรงช่างด้วย
โอ้โห สามตะเข็บด้วย พูดถึงสีขาวอยู่เมื่อกี้
งานเดตต็อกกี่ต่างหาก
พูดถึงสีขาวอยู่เมื่อกี้
โอ้โหอย่างสวยเลย
ไม่ค่อยเห็น
สวยมาก ทรงช่าง
สามตะเข็บ
โอ้โห
สวยว่ะ36งานใหม่มือหนึ่ง งานสามตะเข็บนะคะ งานมือหนึ่ง ป้ายทุกอย่างเขาอยู่ครบนะ อยู่ครบเห็นไหม เนี่ยอยู่ครบเลยค่ะพี่ป้ายเขาอยู่ครบเลย ตัวนี้เป็นทรง
ครบ
carpenter ด้วย ใครจะรับก้อนนี้นะคะมีแค่กระสอบเดียวเท่านั้นค่ะพี่ทอทหาร21ค่ะทอทหาร21
ขาต่อ
U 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 S
ตัวที่สอง
A U S A
US ผ้าสวยมาก
ก็สวย รุ่นเก่า ราคาอยู่ตรงปักหมุดเลยค่ะพี่คะ25,500รีวิวลด500เหลือ25,000รีวิวลดให้แทนค่าส่ง นะคะลดแล้วก็จะไม่รวมส่งนะคะ
ขาต่อ
ทอทหาร21รหัส CF จ้ะ
ขาต่อ
มาอีกแล้ว
อย่างดีนะไม่มีเปื้อนเลยนะ
ใช่ใช่เขาจะพับมายาวๆม้วนสลับกันไปมา
กระดุมก็เป็นกระดุมไอ้นี่นะกระดุมหมุดนะกระดุม
ขาต่อ นี่ สวยจัง สวยมาก
874ก็
874เยอะ เยอะมาก กระสอบเดียวเลยพี่ เบอร์1เกรด A มาน้อย นานๆมา เนี่ย มาน้อยนานๆมาพี่ก็ นี่ก็งานใหม่อีกแล้วอ่ะพี่ งานใหม่ ผ้าแข็งมากเลย คืองานมันยังไม่ผ่านน้ำอ่ะมันยังไม่ผ่านการใช้อ่ะ ไซส์สวยด้วยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะ เจอ oversize หรือไซส์ใหญ่นะคะไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เต็มที่ก็36ลูกค้าใช้
36เต็มที่
ตรงช่าง
ฮอนดูรัส L 36
ใช่ทรงช่างล้วนเลย
พี่แจ๊ดขอบคุณค่ะ
นี่สีนี้สวยนะ
นานๆมาแต่ก็มานะ
สีกลมเหรอ
แต่ก็มา สีดำโอเคพี่แจ๊ดน่าจะดูดแล้วแหละ
ขอบคุณครับ
พี่แจ้งโอนผ่านในระบบได้เลยนะขอบคุณมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นคาโก้นะคะ กระเป๋าข้าง พี่ดูเขาม้วนมานะนี่พี่ฟิล์มยกเป็นแถวมาให้ดู
เขาม้วนมา
นี่เขาจะม้วนมาแบบนี้เลยพี่เนี่ย
ม้วนมาดีมาก
874ต่อค่ะ874นี่ก็ deadstock ยังไม่จบนะ เอ้ยแอบอยู่ด้านล่าง
แอบอยู่
เอว30ยาว32พี่30ยาว32ไซส์สวยด้วย874ค่ะ ดูความใหม่ค่ะ ไซส์มันแบบ มันขายผู้หญิงก็ได้นะพี่เนาะไซส์นี้เนาะ
ค่าส่งจ่ายปลายทาง ลูกค้าจ่ายปลายทาง
กระสอบต่อไปจะเป็นขาสั้นรีวายนะคะ
874
874ปิดท้าย โอ้โหพี่
ไม่มีไซส์แบบ oversize เลย
ไม่มีใหญ่สุด36ไม่กี่ตัว100 PCS ตามหน้าป้ายเลยจ้ะพี่